พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ มารู้จักกับปั่นโปร้านที่2ครับร้านนี้เนี่ยชื่อว่าร้านหม้อข้าวนะครับผม
ครับ
ต้องบอกว่าในยุคโควิดเนี่ยหลายหลายธุรกิจเนี่ยได้ผันตัวเองเนี่ยมาทำธุรกิจออนไลน์โดยเฉพาะร้านนี้เดิมทีเขาทำ coffee break หรือเบรกต่างๆกับงานอีเวนต์ต่างๆวันนี้ก็ผันตัวเองครับมาขายอาหารออนไลน์นะครับผม
ครับ
ที่สำคัญอยากจะแนะนำนั่นก็คือว่าเขาคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีมาเสิร์ฟถึงบ้านคุณเลยนะครับและสำคัญมากกว่านั้นใครที่เป็นแฟนรายการกินเที่ยว
ครับ
Around the World ในวันนี้เขามีโปรพิเศษด้วยครับนิก
ใช่แล้วครับป้าเขาเนี่ยจะแจกโค้ดนั่นเองนะฮะโค้ดของเขาชื่อว่า KTATW15 นั่นเองครับผมหรือว่ากินเที่ยว Around the World นั่นเองนะฮะใครที่เห็นโค้ดอยู่ตอนนี้นะครับผมที่เราขึ้นให้ด้านล่างหน้าจอเนี่ยนะฮะง่ายๆเลยตอนนี้คุณเอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้ก่อนเลยเพราะว่าคุณต้องใช้โค้ดนี้ครับไปแจ้งแอดมินนะฮะทางเพจ Facebook แล้วก็ทาง Line Official แล้วคุณเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดไปเลยนะครับค่าอาหารเนี่ย 15%
โอ้โห
ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาคมปี 64 นี้นะครับผม
ครับผม
สั่ง 20 กล่องเนี่ยส่งฟรีไปเลยนะฮะทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลครับผมสั่งเยอะกรุณาสั่งล่วงหน้า 1 วันนะจ๊ะ
มารู้จักกับเมนูที่ร้านเขาบอกว่าอร่อยอร่อยมากกับเมนูอย่างเช่นผัดกะเพราวุ้นเส้นหมูกรอบ
ครับ
ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
โอ้โห
บรอกโคลีผัดกุ้งเต้าหู้ทรงเครื่อง
ว้าว น่ากินมาก
ทะเลผัดพริกเผา หมูผัดพริกแกงใต้ไข่ดาวนะครับข้าวผัดหมูแล้วก็ข้าวหมูผัดพริกคั่วเกลือนั่นเองครับผม
ฮะ ใช่แล้วนะฮะฝากไว้ด้วยนะฮะยังไงก็อย่าลืมนะอย่าลืมที่เราขึ้นโค้ดให้ขึ้นอีกสักทีแล้วกันนะขึ้นโค้ดให้เพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยถ่ายรูปแคปเอาไว้ให้ทันนะครับแล้วก็เอาไปแจ้งกับ Facebook Page ของเขานะรวมถึง Line Official ของเขาด้วยได้รับส่วนลดไปเลยนะครับ 15% นะจ๊ะ
ฝากไว้เลยร้านหม้อข้าวนะครับติดต่อและติดตามได้ตามช่องทางนี้เลย